ด้วยลักษณะพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีบางส่วน และจังหวัดศรีสะเกษมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชาประชาธิปไตยตลอดแนว หรือที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกต จึงทำให้พื้นที่บริเวณนี้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ทั้งด้านความมั่นคง ด้านเศรษฐกิจ และสังคม ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีการจัดระเบียบพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่อความมั่นคงเฉพาะพื้นที่รอยต่อจังหวัดศรีสะเกษ อุบลราชธานี ภายใต้โครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคง พื้นที่รอยต่อศรีสะเกษและอุบลราชธานี ด้วยเหตุนี้ทางกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สอง โดยมีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงในราชอาณาจักร ร่วมบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในการพัฒนาพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานี ต่อเนื่องมานับตั้งแต่ปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำลำห้วยบอนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ก็ สืบเนื่องมาจากว่าในพื้นที่แห่งนี้นะครับได้ประสบปัญหาภาวะ ขาดแคลนน้ำในฤดูแล้งนะครับแล้วก็ มีภาวะน้ำหลากจากลำห้วยบอนในฤดูฝนด้วยนะครับ ในบางปีก็น้ำหลากไปท่วมถนน ในเขตอำเภอนะครับเขตตัวอำเภอน้ำยืนนะครับได้มี แนวคิดนะครับที่จะ แก้ไขปัญหาในการ ขาดแคลนน้ำฤดูแล้ง
โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยบอน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเชื่อมกับลำน้ำห้วยบอน ซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของลำโดมใหญ่ หมู่ที่หก บ้านน้ำยืน ตำบลโซง อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งนายบุญเหลือ จันทรภักดี อดีตผู้ใหญ่บ้านวารีอุดม ได้ขอพระราชทานพระมหากรุณา ให้พระองค์ทรงรับโครงการก่อสร้างนี้ ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในลักษณะของโครงการชลประทาน เป็นเขื่อนดินประเภทโซนแดม ขนาดกลางที่มีขนาดความจุ หกล้านสี่แสนสี่หมื่น ลูกบาศก์เมตร เพื่อให้สามารถช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในช่วงฤดูฝน ห้าพันห้าร้อย ไร่ ฤดูแล้ง เจ็ดร้อย ไร่ ของราษฎรในเขตตำบลศรีวิเชียร ตำบลโซง ตำบลโดมประดิษฐ์ และตำบลยาง
สำหรับชุมชนจำเป็นจะต้องอาศัยในการเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ หลังจากเราสร้างเขื่อนตัวนี้ขึ้นมาแล้วนี่คิดว่าประชาชนจะได้รับผลประโยชน์ นะครับ ในระบบน้ำมากดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
โครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบาน อาหารปลอดภัย ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ภายใต้ความรับผิดชอบของกองพันทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยเฉพาะกิจที่ สอง กองกำลังสุรนารี เพื่อเป็นแหล่งผลิตอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัยในมื้อกลางวันให้กับนักเรียน ณ โรงเรียนบ้านด่าน ตำบลภูผาหมอก อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษพร้อมทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง จากแหล่งอาหารที่ปลอดสารพิษ โดยการบูรณาการอาหารกลางวัน จากการปฏิบัติจริงภายในพื้นที่โรงเรียน และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในการเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร และพัฒนาด้านคุณภาพชีวิต พร้อมทั้งมีการพัฒนาร่างกายและจิตใจ ด้วยการปลูกจิตสำนึกในความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กรณีพิพาทเรื่องเขาพระวิหารระหว่างไทยและประเทศกัมพูชา โดยสุดท้ายศาลโลกมีคำพิพากษาตัดสินให้ประเทศกัมพูชามีอธิปไตยเหนือปราสาทเขาพระวิหาร โดยวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเรื่องเส้นเขตแดนที่ไม่ใช่สงคราม ในลักษณะการใช้ประโยชน์พื้นที่ที่เป็นข้อพิพาทร่วมกัน หรือเรียกว่า เจ ดี เอ Joint Development Areas หรือ เจ ดี เอ ร่วมกันด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า ด้วยเหตุนี้ทางศูนย์ประสานงานโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร จึงร่วมบูรณาการกับทางอุทยานแห่งชาติ เขาพระวิหาร หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม ร่วมกันออกลาดตระเวนสำรวจพื้นป่า ซึ่งไม่เพียงเป็นการรักษาทรัพยากรธรรมชาติเท่านั้น หากยังช่วยป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดของผู้ลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและล่าสัตว์ เพื่อรักษาสมบัติของแผ่นดินให้ยั่งยืน ด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่หยุดนิ่งของกอรมน โดยขับเคลื่อนกลไกผ่านโครงการพัฒนาเพื่อเสริมความมั่นคง หรือโครงการพมพ ในการพัฒนาเพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งให้กับประชาชน อันจะนำไปสู่ความมั่นคงของชาติ เป็นผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่